9คันเดอร์คันนี้กับตัว L ค่ะพี่จะได้เป็น2018นะออโต้เซตค่ะพาสมีให้คุณลูกค้าขา D-Max Spec ครับราคาไปอยู่ที่ 200,000 บาท
เชิญค่ะ
ยกเลย
เปิดเลย
เปิดราคามาเลย
เชิญเลยค่ะออนไลน์
มาแล้วอะไรขอบคุณมากค่ะมาแล้วสู้ต่อไปราคามาได้มากกว่านี้ bid ต่อเลยค่ะ200,000 บาทแสนบาทแสนบาทแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองมีมากกว่านี้เชิญได้สู้ต่ออีกไหมคะสู้ต่อยกได้รีบยกค่ะ200,000
นับหนึ่งนับสอง
บาทออนไลน์2,000 ที่ลานราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อไปต่อกันได้ค่ะ2,000ราคาเป็นแสนบาทแสนบาทแสนบาทนับเตะ 4 ออนไลน์ราคาเป็นแสนบาทแสนบาทแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสอง
เปลี่ยน นับหนึ่งออนไลน์ นับหนึ่งนับสอง
204,000 บาทออนไลน์นับ
เปลี่ยน
6,000 8,000ไหมคะ6,000ราคาเป็นราคาสู้ต่อไปต่อกันได้แสนบาทแสนบาทแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองแปดออนไลน์ราคาเป็นราคาสู้ต่อไปต่อกันได้แสนบาทแสนบาทแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสอง
นับหนึ่งนับสองออนไลน์ นับหนึ่งนับสอง
208,000 บาทออนไลน์นับสามขายค่ะ
ตกลงขายที่ออนไลน์ค่ะ 28,000 บาทที่ออนไลน์นะคะ ป้ายหมายเลข 30007 30007 ประมูลได้ไปในราคา 28,000 บาท กระจกหน้าแตกจุดค่ะ เรียนแจ้งให้ทราบแล้วขอบพระคุณค่ะ